ม็อกค่าเย็นมีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราบดกาแฟสดออกมา 18 กรัมนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มกรองเอาน้ำกาแฟแบบเข้มข้นนะครับ กรองจากเครื่องชงกาแฟนะครับ น้ำกาแฟนี้เรากรองออกมา 2 ออนซ์นะครับ พอได้น้ำกาแฟเสร็จเรียบร้อยเรามาเริ่มปรุงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงนี้เราใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วกาแฟของเราเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงโกโก้พาวเดอร์แบบเข้มข้นนะครับ ผงโกโก้นี้เราใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปในแก้วกาแฟของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ อันนี้คือเมนูม็อกค่าเย็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 20 ออนซ์นะครับทุกคน หลังจากนั้นเรามาปรุงต่อด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมาก หรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปในแก้วกาแฟของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราก็ใส่ไป 30 ml เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ 6 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูนี้นะครับ กับเมนูม็อกค่าเย็นสูตรเข้มข้น สูตรแก้ว 20 ออนซ์นะครับทุกคน หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย เราก็มาเตรียมแก้วเลยนะครับ เตรียมแก้วเราราดท็อปปิ้งช็อกโกแลตนะครับ ราดข้างแก้วนะครับ ราดข้างแก้วให้ฉ่ำๆเลยนะครับ แล้วก็สะบัดนิดนึงนะครับ เพื่อให้ลวดลายของแก้วสวยงามนะครับ หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำแข็งมานะครับ ตักน้ำแข็งมาให้เต็มแก้ว 20 ออนซ์เลยนะครับ พอได้น้ำแข็งมาเรียบร้อย เรามาเริ่มเทเลยนะครับ ก่อนเทเรากรองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เศษของกาแฟหรือว่าเศษของผงโกโก้ที่เราคนเมื่อกี้ไม่ละเอียดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาท็อปฟองนมสตีมนะครับ เราเตรียมนมมานะครับ เตรียมนมเย็นนะครับ เตรียมนมเย็นจัดนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาสตีมนมด้วยเครื่องสตีมฟองนมไฟฟ้านะครับ สตีมให้ขึ้นฟองนะครับ สตีมไปประมาณ 30 วินาทีถึง 40 วินาทีนะครับ ก็ขึ้นฟองเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน ทำง่ายๆนะครับ กับเมนูม็อกค่าเย็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 20 ออนซ์นะครับ ทำง่ายๆนะครับ สตีมไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อันนี้เราก็สตีมขึ้นฟองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรามาเทราดเลยนะครับ ราดข้างบนให้ฉ่ำๆเลยนะครับ กับฟองนมสตีมนะครับ เห็นไหมครับ ละมุนน่ากินมากๆเลยครับ ฟองนมนุ่มมากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาโรยด้วยผงโกโก้นะครับ โรยข้างบนตกแต่งให้สวยงามหรือว่าตกแต่งให้น่ากินนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ